สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ตอนนี้เราจะมาดูดวงความรักของ สิบสอง ราศีนะคะ เราจะมาเจาะในหมวดหัวข้อที่สามนะคะ สำหรับท่านสมาชิกใหม่นะคะ หมวดในหัวข้อที่สามนี้จะเป็น ความรักของคุณและความรู้สึกของเขา ไปดูความรู้สึกของคนรักเป็นยังไง คิดอะไรยังไงกับคุณ มีปัญหากันทะเลาะกัน นิ่งเงียบไป ไม่รู้เขาคิดอะไร ยังรักเราอยู่หรือเปล่า เราก็มาดูในหัวที่สามนะคะ ส่วนหมวดหัวข้อที่สองจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนั้นทำให้แล้วนะ ไปดูได้ อันนี้มาดูซิว่า เราจะมาดูชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลสำหรับมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ราศีนี้จะเป็นธาตุลม นะ ไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนา ดูแบบราศี รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนตุลาคม คุณก็ยึดชาวตุลได้เลยนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูแบบภาพรวมนะ อย่าเคร่งเครียดกับการทำนาย ไม่ว่าการทำนายจะออกมาในรูปแบบไหนนะ เรามาดูซิว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราจะมาดูครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณเปิดดูช่วงไหนคุณก็เริ่มเช็คได้เลย นะ นะคะสำหรับครึ่งปีหลัง ชาวตุลเนี่ยนะ ในช่วงนี้รู้สึกมีเสน่ห์นะ ความเจ้าชู้นะ กรุ้มกริม ใจโลเล คบคนตั้งแต่คือคบเผื่อน่ะ นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็การพูดจาเนี่ย โอ้โห พูดมีแต่คนรักคนชอบ เออ เป็นอย่างนั้นนะ นี่แหละมันทำให้คนรักต้องเหน็ดเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแยกสถานะนะ คนที่มีครอบครัว คนที่คบกัน แล้วก็คนที่เป็นโสดนะ แต่ละสถานะจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มันทำให้คนรักรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับการที่ต้องตัดสินใจ กับความเจ้าชู้หรือจิตใจหวั่นไหวของชาวตุลเนี่ย เหนื่อยกับคู่แข่งด้วย ผิดหวังเสียใจไม่น้อยนะ แต่ก็อยากเริ่มต้น อืม แต่ก็อยากเริ่มต้น แล้วก็อยากครอบครอง อืม เป็นอย่างนั้น คือพูดง่ายๆก็คือยังรัก แต่ก็เสียใจ นะ เสียใจเรื่องอะไร เสียใจในลักษณะของ ทำไมไม่พูดกันดีๆ ทำไมไม่พูดกันตรงๆ ทำไมต้องหลอกกันด้วย อืม พอเขาเสียใจนะชาวตุลก็มีความรู้สึกว่า อ่า ง้องอนหรือแบบว่าแค่ความรู้สึกอยู่นะ ก็คือยังรักอยู่ว่างั้นเถอะ แล้วก็ดวงของชาวตุลนี่มักจะเป็นดวงข่มคนรักนะ ถึงคุณจะทำอะไรที่ไม่ดีอะไรยังไงคนรักเขาก็ยังรักอยู่เออประมาณนั้นนะ เออ บางท่านอาจจะ มีแฟนไกลไกลถึงต่างประเทศหรือเป็นคนในเครื่องแบบ รวมทั้งรักต่างวัยอ่าประมาณนั้นนะ ช่วงนี้นะ ชาวตุลเองก็เถอะ นะรู้สึกว่าจะขี้หงุดหงิดเหมือนกันแต่ก็ยังรักอะเวลาคนรักถามหรือว่าพูดอะไรเนี่ย มักจะหงุดหงิดแบบ อารมณ์เสียใส่เลยอะไรประมาณเนี้ยก็คือทำฟอร์มตึงตังขึงขังไปก่อน อ่าแต่ จริงๆแล้วก็แค่ความรู้สึกของคนรักอยู่นะคนรักเองก็เหมือนกันเขายังรักอยู่แม้จะเสียใจอยู่นะแต่ก็ยัง อยากจะเริ่มต้น เหนื่อยอยู่นะถึงแม้ว่ารู้ว่าคุณอาจจะหลอกนะพูดจาหลอกหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันผิด หรือมือที่สามเข้ามาแม้กระทั่ง เกี่ยวข้องกับอบายมุขเนี่ยทำให้คนรักเนี่ยเสียใจเหมือนกันก็คือผิดหวัง ในสิ่งที่เป็นน่ะเดี๋ยวเรามาแยกสถานะให้นะ คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยกับมือที่สามหรือรักสามเศร้านี่แหละบางท่านมีสองบ้านนะ หรือบางท่านมีปัญหา รักซ้อนซ่อนรักหรือเออเขาเรียกว่ามือที่สาม เข้ามา เนี่ยก็ว่ามีเสน่ห์บางทีคุณก็ไม่ได้อยากจะอะไรมากมายแต่มัน ช่วยไม่ได้คนมันมีเสน่ห์ ประมาณนั้นนะชาวตุลเนี่ย กลุ้มกลิ่ม แต่กับคนรักนี่รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียพูด <laughs> มาทีไรแล้วอารมณ์เสีย แต่ก็รักอยู่นะ เออ เนี่ยคนที่มีครอบครัวนี่มันทำให้แบบคนรักนี่เริ่มเหนื่อยเริ่มจะตัดสินใจแล้วจะเอายังไง กับมือที่สามเนี่ยกับปัญหาที่เกิดขึ้นการหลอกลวงแล้วไปเกี่ยวกับ คนที่มีครอบครัวด้วยนะไม่ใช่แบบมือที่สามแบบโสดนะ เนี่ยเขาต้องใจเย็นนะ ชาวตุลที่มีครอบครัวต้องใจเย็นนะต้องเอาธรรมะเข้าข่มนะ เพราะถือว่าก็ยังไม่ไปไหนนะยังรักกัน แต่ถึงแม้ว่าชาวตุลจะเป็นคนที่ พูดกันทีไรก็ มักจะทะเลาะกันเนี่ย อืม เป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะการพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองหรือการจะอยู่อะไรยังไงคุณจะดูแลครอบครัวยังไงหรือจะเอายังไงเนี่ย นะคะ แต่ก็ยังรักยังไม่ไปไหนถึงดวงคุณจะข่มชาวตุลนะมีอิทธิพลเหนือคนรัก คนรักพร้อมเสมอที่จะเริ่มต้นใหม่อ่าประมาณนั้น ถือว่าต้องใจเย็นๆนะคนรักนี่ใจเย็นมากแล้วนะเขาเอาธรรมะเข้าข่มนะ อย่าให้ถึงเวลาที่เขาโมโหนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ายังรักกันอยู่ก็คือพูดจากันนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คุยกัน นะคะหรือว่าตัดสินใจยังไงก็คุยกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย ส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนเนี่ยโอ้โหรักกันมากรักกันมากนะบอกได้เลยรักกันมาก อืมบางทีอยากครอบครองแล้ว คนรักเขาอยากเริ่มต้นอยากครอบครองเพราะพูดถึงว่าจะอยู่ด้วยกันแล้ว จะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจะเอายังไงจะวางแผนครอบครัวยังไงอ่ะ นะคะเพราะยังเพราะรักกันมากพอพูดขึ้นมาทีไรก็เป็นหงุดหงิดทุกทีอ่ะเป็นอย่างนั้น อืมแล้วก็ ทำให้คนรักนี้เสียใจผิดหวัง บางทีคนรักนี่เริ่มคุยกับคนอื่นแล้วนะบอกได้เลยชาวตุลเนี่ยคนที่คบกันเนี่ย ถ้าคุณจะมัวแต่แบบ มัวแต่ข่มอิทธิพลเหนือกว่าเขาข่มเขาอยากมีใครคุณก็คุยคุณจะหว่านเสน่ห์คุณก็หว่านเพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มันทำให้คนรักผิดหวังเสียใจถึงแม้ว่าจะรักมากเขารักคุณมากนะ อ่าแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นและพร้อมที่จะให้โอกาส นะแต่ถ้ามันบ่อยครั้งเนี่ยเขาก็เริ่มมองหาคนอื่นคุยกับคนที่อยู่ไกลนะ อ่า ตอนนี้แต่เขาก็ยังรักก็คือคุยอย่าประชดกันโดยวิธีการแบบนี้แต่ก็แค่คุยคุยนะเขายังไม่ถึงขั้นที่จะชอบหรอกเพราะว่าเขายังมีชาวตุลอยู่เขายังรักอยู่ถึงแม้จะผิดหวังเสียใจกับการหลอก หรือการที่แบบ มีบุคคลอื่นเข้ามาโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวได้มาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะทำให้เขาเสียใจไม่น้อยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะคุยกับคนอื่นแต่เขาก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ใช่อ่ะเออก็ยังมีคุณอยู่นะคะเพราะนั้นรักกันก็ถนอมน้ำใจกันมีอะไรก็พูดคุยกันคุยกันดีๆวางแผนชีวิตครอบครัวจะอยู่กันยังไงนะคะ สำหรับคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยนะ ก็ยังรักอยู่พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะให้โอกาส ถือว่าคุณเหนือแต้มเหนือกว่าไม่ใช่จะเอายังไงก็ทำนะชาวตุลเนี่ยคุณมีอิทธิพลเหนือกว่าเขาจะทำยังไงก็ได้ไม่ได้นะเพราะตอนนี้เขารู้สึกจะไปคุยคุย เริ่มเริ่มที่จะคุยกับคนอื่นแล้วอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังรักอยู่แต่ก็คุยไปอย่างนั้นแหละนะคะ อืมมันยังแค่การเริ่มต้นเพราะนั้นถ้ารักกันดีก็คุยกันซะช่วงนั้นมันเป็นสถานการณ์แบบวิบากกรรมเข้ามารักกันมากนะ จะแต่งงานเมื่อไหร่จะอยู่ด้วยกันอะไรยังไงเนี่ยก็คุยกันวางแผนระยะยาวก็ได้ถ้ายังไม่ตัดสินใจ อ่าในเร็วๆนี้คุณก็วางแผนระยะยาว นะคะ ส่วนคนที่เป็นโสดเนี่ย คนที่เป็นโสดนี่ ชาวตุลจริงๆแล้วยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะชอบนะต้องการหาเงินต้องการแบบสร้างความสำเร็จต้องการความมั่นคง อืมคุณก็ถือว่าคุณมีอะไรดีอยู่นะชาวตุล เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดจาเก่งเขาอยากเขาชอบคุณน่ะ อ่าเขาอยากครอบครองในตัวคุณ อ่า เขาเคยผิดหวังอกหักมาแล้วเออ ประมาณว่าเขาอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่าหรือคนที่คนเอ่อคนที่คุณเคยคุยมาก่อนหน้านี้น่ะ การกลับมาของเขาอ่ะเออ เออ รู้สึกชอบนะรู้สึกชอบ แต่ก็ยังอดก็ยังแบบคือยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่เพราะกลัวผิดหวังอีกคนที่เข้ามาเนี่ย แต่ที่แน่ๆเขาชอบคุณนะชอบ ชอบชาวตุลละแต่ชาวตุลก็นะ ก็คุยคุยไป อ่าแล้วก็คุยหลายคนด้วยมีเสน่ห์พอๆกันนะคนโสดเนี่ยบอกได้เลย อ่า มีเสน่ห์พอๆกันแต่ชาวตุลมุ่งมุ่งมุ่งยังไงมุ่งหวังผลผลประโยชน์กับตัวเองถ้าใครที่เข้ามาเขาจะต้องเป็นฝ่ายรับนะชาวตุล ยกเว้นคนที่เขารักจริงๆอ่ะ อ่าเขาถึงจะทุ่มเทแบบ อ่า ให้หมดทั้งใจอะไรประมาณแต่คนที่เขามาชอบเขาเนี่ยถ้าเขาเป็นต่อเนี่ยเขาจะต้อง เอ่อ จะต้องเป็นฝ่ายรับจะต้องดูใจกันอีกนานว่างั้นเถอะนะคะช่วงนี้ ชาวตุล อาจจะมาในลักษณะของคนที่เคยคุยกันมาแล้วหรือเคยเคยเป็นแฟนกันหรือเพื่อนเก่ากันนะกลับมาพูดคุยเนี่ยนะคะช่วงนี้ชาวตุลที่เป็นโสดนะแต่ก็คุยกันไปได้เรื่อยๆนะ แต่ที่แน่ๆนะเขาชอบชาวตุลนะอืมประมาณนั้น นะคะสำหรับความรักเอ่อความรู้สึกของคนรัก สรุปง่ายๆก็คือ คนรักยังรักอยู่โดยเฉพาะคนที่คบกันนี่รักกันมากนะ คนที่มีครอบครัวนี่ก็ระมัดระวังนะมือที่สามนี่อย่างบอกใจเย็นๆ เขาก็ใจเย็นนะคนรักเนี่ยบางทีเอาธรรมะเข้าข่ม เหนื่อยมากกับการตัดสินใจจะอยู่หรือจะไปด้วยนะบอกได้เลยส่วนคนโสดแน่นอนคนที่เข้ามาคุยกับชาวตุลนี่เขาชอบอาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าคนที่เคยคุยกันมาก่อนเนี่ย แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะไปแบบ ไม่ได้กระตือรือร้นเท่าไหร่อ่าชาวตุลเองก็ได้คุยไปสบายๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรู้สึกของคนรัก เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดนะดูสนุกสนุกเพลิดเพลินไปก็ได้นะคะ นะ ก็คงประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ